สู่บ่สู่เบิ่งเอาอ่ะฝนตกฝนลงเรามายังเป็นสามกวางห้าสิบคือเก่าเหมือนเดิม <laughs> ตกเบิดมือพี่น้องผมตั้งมือขึ้นนี่เขาก็ออกจากป่าได้ ร้าน ใส่ว่าครับ บ่ครับเฮ็ดบวกเป็นแนวใดยังบ่หูอยู่เย็นนี่ อืม
ไปเก็บผักกะแยงเฮ็ดปวกหมู่บักแยงไปเก็บกะแยงหน้านี่
โอ้ยเป็นตาอ่อนซ้อนคุณแม่ ตาอ่อนซ้อนครับผู้ใดเจ็บเฮ็ดเจ็บหาวใดนะ
เก็บเลี้ยงไปพอ
มันไปพ่อบ่ได้ไปเจ็บไปพ่อก็เจ็บเอาคือเก่านั่นตัว นี่เด้เฮ็ดปวกน่ะถามหาเฮ็ดปวกกับพ่อเฮ็ดปวกเลย สอบเท่าไหร่ล่ะครับนี่ สอบละร้อย ข้าวเหนียวถั่วดำ อืมเฮ็ดปวกยามนี่ต้องเฮ็ดปวกเนาะครับเนาะบ่มีเฮ็ดปวกพุ่นเอ้า อุ้ยตาย เจ้าก็ยังมาคือเก่าเนาะพี่น้องสะสกิลปากของเราคือเก่าเด้คุณพ่อ <laughs> ต้มบ่หน่วย เอาโอ้ย เห็น ว้า ว่ามันไอ้หน่วย มีเท่านี้นะครับเด้อยังดีเด้อมีพ่อค้าแม่ขายมาให้เบิ่ง อีหลี ยังดียังดีอันส่วนแม่กวานนี่ไปคู่หมองเนาะอันเว้าเยนี่นี่มันเป็นจังไดก็ดอกกะเดียเทเยนี่ฮะ มันบ่ได้ขายลาบมื้อนึงบ่เป็นตาอยู่แม่นบ่ครับต้องไปต้องขายคันงัวบ่ขายบ่เป็นตาอยู่มื้อนึงนี่ โอ้ อ่าเดี๋ยวเฮาสิเฝ้าร้านลาบเฮาอยู่นี่ได้พี่น้องสิฮู้ว่าบ้ามีมีความสามารถถ่ายให้มันได้สิบนาทีแบบใดเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่ง เป็ดบ้านเป็ดเทพ เป็ดบ้านเป็ดเทพคำว่าเทพนี่มันเป็นเทพแนวใดเดี๋ยวนี้ ใส่บ้าตุ่มกาไปใส่ บ่มา โอ้เฝ้าตรง เฝ้าตรง เฝ้าอุ้ยปู ปูปูผู้ใดล่ะนี่ เอาแน่สันดอกสิซื้อสันทีอันนี้ เอารถ โอ้ยใส่ถุงให้กันว่าเอารถ
กินหลังไงอ่ะ
บ่เอาแม่นบ่เงินบาทนี่
บ่ เอาเอาถุงอาหารถุงมา เพิ่นเพิ่นมาใกล้กันดิเสียเอาไปให้ยายรู้เนี่ยล่ะ
ไปเชียงหน่อย ยายลีคือว่าสิเอาไปเจียงใส่หน่อยสมแม่นอีหลีอยู่บ่เหรอ
แม่นี่หลีมันตัวน้อยเนาะเช้าบาทนึงดี
ฮะ ข่อยฮู้อยู่ว่ายี่สิบบาทแต่มันบ่ตัวน้อยโพดบ่ซ้ำนี่
นี่แล้วจังบ่มีแป้งเหรอล่ะ
เอาเอาใส่ถุงไป
จังบ่มีแป้งเหรอ
อืมอันปูปูบ่เอาอยู่ครับปู อ่าปูเห็ดปวกแดง เห็ดปวกฟ้านเห็ดปวกแดง
เอิ้นมือมา
เห็ดไข่ ดอกใหญ่ๆหอมๆจานเท่าไหร่ถาดเท่าไหร่
กินหอมๆแม่เนี่ย
ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งคือกันเอาใส่ซุปไว้เดี๋ยวมาเอาไก่เด็ดตัวละร้อยคือกันอยู่บ่ จักหลักก็ว่ามันมาขายร้อยหนึ่ง คุณพี่คนสวยอันไก่นี่ท่าท่านมาบ่เฮ้ยยังไงโตเท่าไหร่ ร้อยสี่ไก่ดำมันพันธุ์ผสมอ่ะแซ่บแซ่บสับออกมากับไก่คือเก่าหั่นล่ะพี่น้องโอ้ยสมปลาหน่อยบ่มีเนาะมีแต่แบบไอ้นี่แม่นบ่เอาอันนี้ถุงหนึงเด้อนี่ของหนูไหมบ่คือของเจ้าเจ๊เอาหนูไม่ใส่ให้แหน่ใส่โซไว้เดี๋ยวยางมาเอาฝนตกฝนลงก็สร้างพี่น้องทางนี้นี่ได้ขายเบิดคู่คนได้ขายเบิดคู่แนวอืมปลาปู
โยเอามาเบิ่งโลด
บ่มีผสมปลาน้อยนะ
บ่บ่
สมปลาน้อยแบบเป็นตัวทอนี่ก้อยนะทอนี่ก้อยนี่สิ
น้ำมันมันสมปลาหน่อยแล้วสมปลาใหญ่กับฟันน่ะ
เอาอันสมปลาบั่มอันเขาเอิ้นสมปลาบั่มคุณครูครู่บอยครู่บอยเจลานบักมี่เป็นตาได้ซุปง่ายบ่เจคนสวยบักมี่ห้อมใหญ่อันนี้ปิ้งเขียดอีโมมาหามาหามาหาขายให้พ้นก่อนปิ้งเขียดอีโมอ่าซุปเห็ดซุปเห็ดซุปเห็ดป่นหมกหน่อไม้อุ้ยป่นเห็ดปวกตาบของเจล้านคนสวยจัดไปซ่าบาทปานได้ฟรีพี่น้องไข่ออร์แกนิกไข่สไลด์สอบห้าสิบคือกันห้าสิบบาทได้ยังหน่วยนี่ว่ามันสิบกว่าอยู่บ่อืมไข่เราเองเนี่ยนี่พี่น้องบ่ได้ซื้อได้หาเด้ไข่เราอืมอิหยังนี่โอ้ปลาคอน้อยปลาคอน้อยลงตรงปูกะหลายโอ้ยว่ามันบ่มีปูแถวนี่มีคือกันตัวนี้อืมเอาเจ้าเอาเจ้านั่นแล้วของเจหนึ่งคนสวยก็มาเนาะ
มาเด้อแกงพะแนงเด้อ
พะแนงมื้อนี้พะแนงหมูย่างโอ้ยทางนี้อิหยังงูสิงวะ
งูสิงบอก
โอ้ปลาโอ้ยเห็นเลยได้ปลาปลาปูปูหลายเจ้าครับนี่ตาปูบาดนี่ปูครับขามปูของอ้ายใหญ่เพิ่นเอาแล้วก็หน่อไม้หน่อไหลเนาะครับเนาะเออหมูเห็ดปาดคุณพ่อคนไอ้โก้นี่ตาบบ่แม่นบ่พ่อเออตาบเด้นี่ตาบพี่น้องเบิ่งขาหูอันอันนี้นี่บ่แม่นตาบดอกนี่น่าจะเป็นเห็ดปวกเห็ดปวกใหญ่ปวกกลางเนาะอืม
พันใหญ่ขาเล็กๆขาใหญ่ๆคือกัน
อันนี้ผมว่าแม่นตาบแล้วกันขาแนวนี่บ่โอ้พวกเดียวกันบ่โอ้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 แกงว่าเฮาก็ตำใส่ป่นเฮาตำใส่ป่นเฮาแกงตำบักหุ่งบ่สิตำเดี๋ยวสิตำบักหุ่งใหญ่ฮะ
จ้าไปตำแล้วบ่มี
อื ตำ เฮามาโชคดีเนาะได้เบิ่งตำบักหุ่งครับ
อืมอืม
อืมงามพี่น้องงามงาม
อายเนาะ
อืม โอ้สากมาใหญ่มาได้ครับ
ผู้ซื้อแพงงาม
เอาแม่ เออเอาซบหนึ่ง เอาต้มไม่ก่อนซบหนึ่ง อืม อืมตำเขาเบิ่งตำซะก่อนพี่น้องเบิ่งสูตรของเราฟ้าลงฝนตกพ่อค้าแม่ขายบ่ต้องไปย่านพี่น้องคันคนยางว่าย่านพ่อค้าแม่ขายเฮาก็บ่ย่านเนาะพี่น้องเนาะพ่อค้าแม่ขายเพิ่นบอกว่าก็ว่าจะมีคนยาง อืม ว่าแต่มีคนยางโอ้ยเจ้าก็มาใส่หลายครับจ้ะ
เอาข่อยมากหลาย
อืมพี่น้อง ใส่บักหลายเลยอืม อืม อืม พูดนะ ใส่ลงไป
ได้ลงไป ได้ให้โลก
สิบกว่าปุกใส่สิบกว่าอย่างเหยียบแม่นล้นโคก
เหยียบให้มันล้นหก
อืม อืม
แสบบ่แสบ
อืม
ตำมาเป็นแสบถ้าตาย
บ้าบ่แซ่บกับป่วยทอนล่ะครับคันสิปานนี้
มะกอกสุกก็มีนะจ๊ะ
อืม อืม
มะกอกสุกแล้วนะ
อืม โอ้สุกแล้วบ่บักกวากเดี๋ยวนี้
สุกแบบ เพิ่นจะสิสุกตัวเพิ่นจังเอามาขายให้มันนี่บ่แม่นของหน้าเฮาเด้
หึ
บ่แม่นของเฮา
แม่นบ่แอ้
เพิ่นว่ามันสุกก็ว่ามันสุกนำเพิ่นล่ะหนู
อืม อืม เอ้ยสูตรปลาแดกของเราเบิ่งความข้น เหนียวหนึบเหนียวหนึบ อืม
นี่ล่ะมันสิโจมใส่ตาเอา
อืม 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 เจ้าเห็นกล้องสาลั่นตำแซ่บว่า เราสิเที่ยวยุบนั่นยุบนี่ใส่ซัวเราสิได้คงหนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมง เราก็ขายสี่สิบห้าสิบคือกันนี่ล่ะมื้อนึงข่อยว่าเราขายบ่เกินสามโคกแล้ว
เออ
อุ้ยอย่าบอกเลยว่าถุงเดียวนี่
ถุงเดียวค่ะ
เฮ้ยตำบักหุ่งเครื่องจักบาทนี่
สี่สิบค่ะ
ป๋าตำบักหุ่งเครื่องหกสี่สิบบาท
เข้าใจบ่คุณพี่ นี่เข้าใจบ่
ธรรมดามันขี้ลายมันต้องสองถุงเลยพี่น้อง เออขี้ลายมันต้องสองถุง อืม เออมาได้หลายครับเจ้า
แซ่บเป็นแซ่บมันมีบ่จางกระเข้ม
บ่จางกะเข้มเจ้าก็เว้าไปทั่วเนาะ
เอ้าก็แม่นบ่ซั่น ของแท้
เออ เจ้าเบิ่งตำบักหุ่งถุงหนึ่งของแม่ซ้ำอ่างสี่สิบบาท
ล้วนเออ
อืม เครื่องโคกเอาบ่ คิดอยากบ่เอิ้นเด็กน้อยไปกินบ่ฮะ
ปลายก็บ่มา
ไปบ่มาคือบ่เอิ้นมันมา
มา
มาจั่งใดฝนตก
ลุยฝนมาโหลดตัวบักหมู
โอ้ยเสียงมาก ตะวันสาดหมด
อืมมันก็ฝนตกฝนลงธรรมดาล่ะถ้ามีคนย่างก็โอเค
สวยใส่
ได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวต้มได้แล้วบ่
ได้แล้ว
อุดหนุนกันไปเนาะครับเนาะฟ้าลงฝนตก เขาบ่ซอยกันซื้อไผสิซอยกันซื้อพี่น้องถ้าว่าป้ามีบอกเด้อคันพ่อค้าไม่ขายเพิ่นบ่ย่านเด้คันเพิ่นย่านเพิ่นบ่มาขอให้มีคนย่างเพิ่นมาแน่นอนบ่ต้องห่วง อืม อ้าวเดี๋ยวเขาไปว่าท่านสุดเขียงหมูมีเขาไปว่าท่านสุดซื่อๆเขียงหมูมี อืม ปลาบืนคุณแม่ ปลามันบืน ปลามันบืน โอ้ยสุดจัด อันนั้นเป็นอีหยังเดี๋ยวเขาไปเบิ่งของเพิ่นก่อนตะเกาตะเกาเจ้านี่อาหารตามฤดูกาลเพิ่นสิมีเพิ่นสิมาเนาะครับเนาะนี่ เป็นกบไต้แม่นบ่ครับกบธรรมชาติเด้นี่นี่ อืม ฮะ บักนกไปใต้กบบ่ยัน โอ้กับอื้อไม่ใช่กอกกับบ่ อุ้ยได้หลายพร้อม ได้หลายพร้อม อืม
นี่อ้อมมาพี่อ้อม
เดี๋ยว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 ซอยสนุกบ่ เอาหมู หมู กะมา ปลากะมาของคุณพี่นวล ปลาบืนเนาะ นี่เอ้ยปลาลงต้งนี่อุ้ยตัวพอดีครับ ตัวพอดีครับ อืม เอาเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เท่าไหร่สองร้อย อันนี้เท่าไหร่ก็ห้าสิบ เอาเอาตัวนี้ ซอยมัน เออ ขันว่ามีเงินก็สิได้เส้นไว้ก็แห้งยากอีกละเอาซื้อไปไม่ใช่เกาะกบน้อย กบน้อย อิหยังเอาอิหยังมานี่ ปลาคือกัน สุปน้อยเออจ่ายเนี่ยเยอะเท่านั้นสิบบาท เอาเขาว่าท่านจ่ายเงินเจ้าวะ เอาไป ตามหลักฝนตกฝนร่องกับพ่อให้กันไปกินซื้ออยู่หรอก กับบ่หัวแล้วเนาะเอาเนี่ยเอาซอยกูเนี่ยกับว่าเป็นไห้ซื้อๆ อืม อืมมันก็อ้วนกับเจ้าก็สิเอาไปยังหลาย
ว่าสามสิบก่อนเนาะคือถือว่าเศร้าคือกัน
ไปพี่น้องเขาวนเวียนอยู่นี่ล่ะพุ่นละเจ้าของตลาดเพิ่นก็ได้เพิ่นจัดเพิ่นพากันนั่งอยู่พุ่น อืม ไป ค่า เอาค่าน้ำเนี้ยไม่ยี่รีสร้างหลายแนวครับนี่ค่าจักบาทครับ เอาเอาไปใส่ศพให้เนี่ย ใส่บ่ครับ อืม เออหน้าอยู่บนดอนอันนี้ก็สิบคือกันบ่ สิบสองย่างร่วมกันเป็นเศร้า ไก่บ่
ซื้อไก่ไปใส่
เดี๋ยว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 
มากินไข่กับสาก
เอาไปพี่น้องผมขอบคุณทุกไหลทุกสับทุกกัดที่กระตามเหมือนเดิมคือเก่าเรื่องผมเจ้าพี่ใหญ่ทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง เอาถือไปกวนเดี๋ยวบันห้านั่นเจ้ากระใส่ข่อยถือเก้านั่นละเอาไป <laughs> เอาได้ใจใจทำคนว่าได้เดี๋ยวดิเอาเอาเดี๋ยวซ้ำนี่พี่น้องผมขอบคุณครับสวัสดีครับ เดี๋ยว